ช่วงที่แล้วกรุ๊ป C ได้ทำการแข่งขันรอบคัดเลือกในโจทย์ซาลาเปาซึ่งก็ได้ผู้เข้ารอบมาแล้ว หก คน และตอนนี้ถึงเวลาของกรุ๊ป D ที่จะทำการแข่งขันในโจทย์ข้าวไข่เจียวแล้วครับ
ภารกิจรอบคัดเลือกกรุ๊ป D กับโจทย์ข้าวไข่เจียวในเวลา สามสิบ นาที ถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ เอาละครับ
เริ่มต้นการแข่งขันแต่ละคนดูจริงจังจ้วงกันอย่างไม่ยั้งกรุ๊ปนี้ก็เต็มที่กับการแข่งขันครั้งนี้มากครับ
โอ้โห โป้งนะครับผมจ้วงข้าวกับไข่นะฮะกินไปพร้อมๆกันนะฮะแหมสุดยอดจริงๆนะครับเป็นข้าวไข่เจียวท้ายซอยนะฮะเรียกว่าเป็นอาหารที่สามารถหากินได้ง่ายและไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนผมเชื่อนะฮะไปต่างประเทศหรือไปไหนคุณก็ต้องคิดถึงข้าวไข่เจียว
ซึ่งแต่ละคนใช้วิธีกินแตกต่างกันบางคนกินข้าวพร้อมกับไข่ และบางคนใช้ซอสช่วยในการกินเพื่อเพิ่มรสชาติให้กินง่ายขึ้นครับ
เอาละครับ นี่ คุณอ้วนนะฮะมาถึงขอซอสก่อนเลยนะฮะคุณอ้วนนะ
ซอสพริกก็ช่วยตัดในความเลี่ยนเลยนะฮะ
แล้วก็มีคนที่กินหมดคนแรกล่ะครับก็คือยงนักกินหน้าใหม่ ตามมาด้วยโป้งหมดเป็นคนที่สองซึ่งวันนี้เขาดูนิ่งมากหรือว่าเขาอาจจะกำลังรักษาจังหวะการกินของตัวเองอยู่ก็ได้ครับ และเก่งนักกินหน้าใหม่อีกคนก็หมดตามมาเป็นคนที่สามถือว่ากินกันได้เร็วมากครับ
โอ้ยตื่นเต้น คนอื่นเขาเก่งๆกันอะ ฉันมาทำอะไรที่นี่วะ <laughs> มันใช่ที่ของฉันไหมประมาณนี้
คุณหลุยนะฮะนี่นี่คือ ผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะที่กินเก่งมากๆเคยลงแข่ง กับดีมทีมแล้วชนะด้วยตอนนั้นเป็นการแข่งสี่ต่อสอง นะฮะคุณเป้นะครับ โอ้โห น่าสนใจมากครับคุณเป้นี่ม้ามืดนะฮะไม่เคย นี่ฮะพี่อ้วนนะฮะขึ้นจานที่สองแล้ว พี่อ้วนนะฮะจานที่สองหมายถึงซอสด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ข้าวกับไข่เจียวอย่างเดียวนะครับ นี่แต่ระหว่างนี้คุณยงก็เรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ นุชชี่นะฮะเป็นการเขาเรียกว่าคลุกไข่เจียวกับข้าวให้เข้ากันพร้อมกับซอสพริก และยิ้มไปกินไปฮะกุ้มกิ่มเหลือเกิน นะครับอย่างที่บอกนะครับผมว่า ข้อได้เปรียบครั้งนี้นะข้าวไข่เจียวเนี่ยมีซอสพริกให้ด้วยแต่คุณไม่จำเป็นนะฮะเราไม่ได้นับจานของซอสพริกนะฮะเรานับเฉพาะแค่ข้าวไข่เจียวเท่านั้นอ่าตอนนี้พี่หลุยขึ้นจานที่สองแล้วครับขอเสียงมือฮะ พี่หลุยวันนี้นะครับเป็นตัวเกรงของเราเลยนี่พี่เป้ครับขึ้นจานที่สองแล้ว นะฮะเออ ตอนนี้นะคุณโป้งขึ้นจานที่ สาม จะขึ้นจานที่สามแล้วนะครับคุณโป้งครับ อ่าจานที่สามแล้วเสียงมือฮะ
เวลาผ่านไปไม่ถึงห้านาทีตอนนี้โป้งก็กินหมดจานที่สองและพลิกกลับมาขึ้นนำแล้วครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังกินจานแรกไม่หมดความจริงแล้วกินข้าวกับไข่เจียวปัญหาหลักๆอยู่ที่ข้าวมีความฝืดนี่แหละครับ
นี่คุณสามเอกนะฮะวันนี้นะครับผมจะเกินชื่อเขาไหมฮะสามเอกสามจาน ดูนะครับวันนี้จะขึ้นจานที่สองแล้วนะครับคุณสามเอกฮะ เพื่อนเพื่อนเร่งนะฮะด่วนด่วน คุณเหมียวนะฮะขึ้นจานสองเหมือนกันนะ คันนี้ขนาดเป็นข้าวไข่เจียวนะครับ ผมว่าสำหรับผมว่ากินค่อนข้างยากนะเพราะว่า ต้องแบ่งไข่ให้เข้ากับข้าวด้วยเพราะด้วยความที่ปริมาณนะฮะของข้าวค่อนข้างจะเยอะและปริมาณไข่เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก หนึ่งจานนะฮะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัม ตกสี่จานเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งโลครับ โป้งนะครับจะครบหนึ่งโลแล้วนะฮะเพราะตอนนี้กำลังจะขึ้นจานที่สี่แล้ว ใกล้แล้วนะครับโป้งนะครับ อ้าวคุณโป้งฮะขึ้นจานที่สี่ครับ สุดยอดมากนะครับ
โป้งได้อยู่กลุ่มเดียวกับพี่หลุยที่เคยชนะปั้นกับพี่เจมมาแล้ว แต่ว่าตัวตัวผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ตอนนี้คนที่กินตามโป้งมาส่วนใหญ่กำลังกินอยู่จานที่สามครับ
สักหน่อยนะ อืม ไม่ว่าจะกินกี่ครั้งนะฮะความอร่อยก็ยังเหมือนเดิม นะฮะ ตอนนี้นะฮะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ฮะโป้งขึ้นจานที่ห้าแล้วครับ ไม่ได้กดดันคนอื่นนะฮะ อ่าจานที่สี่แล้วนะครับนี่วันนะ คุณปุ๊กปิ๊กนะครับ สาวน่ารักของเรานะครับคุณปุ๊กปิ๊กฮะหันไปอ่าทำอะไรฮะซับหน้ามัน นี่คือซับอะไรครับ ซับน้ำไอ้ ขอโทษนะฮะ ซับน้ำมันในไข่คุณปุ๊กปิ๊กนะฮะเป็นการห่วงเรื่องของน้ำมันนะฮะถือว่าดีครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้กลุ่มรั้งท้ายจะกินหมดจานแรกกันครบทุกคนแล้วครับ
คุณหลุยนะครับตอนนี้จะขึ้นจานที่สี่แล้วนะครับกำลังจะหมดจานที่สามนะครับกินเงียบๆนะฮะแล้วก็เรียกว่าน้ำซอสของเธอนะฮะก็จะหมดเอาได้นะครับนี่คุณหลุยมาจานที่สี่แล้วครับเอาครับ แต่ก็ยังคงทิ้งอยู่นะฮะคุณโป้งนะยังเร่งเครื่องอยู่และไม่ชะลอเลย รอบนี้นะฮะเหมือนโป้งจะมาแก้แค้นให้กับปั้นและเจมส์นะฮะที่เคยแพ้ให้กับ คุณหลุยไปนะครับนะฮะ นี่ข้างขาข้างหลังฮะดีมทีมครับ
จะไม่อยากให้ทิ้งขาดอะค่ะ เพราะถ้าทิ้งขาดมันก็จะทำให้เราท้อลงไปเอ่อถอยไปอีกก้าวหนึ่งอะค่ะ
คุณเป้นะฮะตอนนี้ ตอนนี้นะฮะอยู่ที่จานที่สาม และไข่ใกล้หมดเหลือแต่ข้าวนะครับตอนนี้นะฮะคุณสามเอก กำลังจะหมดจานที่สองขอจานที่สามแล้วครับเอาละฮะพี่สามเอกของเรานะครับนี่หนุ่มมาดออฟฟิศของเรานะฮะถือว่าทำได้ดี เวลาผ่านไปแล้วเหลืออีกยี่สิบนาทีครับ
เวลาผ่านไป สิบ นาทีโป้งก็ยังนำห่างอยู่เยอะพอสมควรแต่ว่ากลุ่มที่ไล่ตามก็ยังมีสมาธิกับการกินของตัวเองครับ
เอ้อุ้ยอุ้ยพี่อ้วนขึ้นจานที่ห้าแล้วครับนะฮะสุดยอดมากนะ
คือเราโฟกัสอยู่กับจานของเรามากกว่านะฮะสติอยู่ที่จานในการแข่ง
อีกท่านหนึ่งนะครับนายแพทย์ของเรา คุณเก่งสามหมดแล้วนะคุณเก่งนะครับโอ้โห
ผมก็มองว่าเออผมพอสู้เขาได้นะ
สุดยอดมากนะฮะกำลังจะขึ้นจานที่สี่นะคุณเก่งนะ และยกขึ้นจานที่สี่นะครับเป็นเรียบร้อย เผ็ดมันมากดูเดือดมากนะครับตอนนี้ เรียกได้ว่า สูสีฮะสูสีและทุกคนยังคงเร่งเครื่องยังไม่เห็นใครที่จะแบบว่าดูช้านะฮะแต่คุณฟิลคุณฟิลเป็นไงตอนนี้คุณฟิลหูยคุณฟิลขึ้นจานที่สามนะผมว่ากลุ่มนี้น่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับหลายคนกินได้ไม่ไม่ธรรมดา สุดยอดมากเอาครับโป้งตอนนี้โป้งจานที่แปด แม่เจ้านี่กี่ทีครับ คุณสุดยอดมากนะครับ อ่าตอนนี้นี่ พี่หลุยของเราฮะขึ้นจานที่ห้า โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะข้าวไข่เจียวผมพูดตรงนะผมกินได้เต็มที่ก็สองจานคุณยงอยู่ที่จานที่ห้า เออสูสีมากครับคุณอ้วนนะครับอยู่ที่จานที่ห้าเช่นกัน มาฮะที่คุณเก่งโอ้โหคุณเก่งนี่ก็เรื่อยๆเหมือนกันเลยนะครับตอนนี้นะฮะอยู่ที่จานที่สี่กรุ๊ปดีนี่บอกเลยว่าเคี่ยวมากนะครับ พี่เป้ก็ไม่หยุดเลยนะฮะกินนะครับ สุดยอดนะฮะคุณสามเอกนะครับเริ่มนิ่งๆแล้วนะฮะตอนนี้ตอนนี้นะฮะอยู่ที่จานที่สาม คุณเหมียวนะฮะตอนนี้อยู่ที่จานที่สาม บุบหมับเลยนะฮะกำลังจะหมดจานที่สามขึ้นจานที่สี่ และเวลาตอนนี้นะครับเหลืออีกสิบห้านาทีครับ
ผ่านไปครึ่งทางอันดับกลุ่มผู้นำก็ยังคงเป็นโป้งที่นำโด่งกินไปได้แปดจาน ตามมาด้วยอ้วนกินไปได้ห้าจาน ยงกินไปได้สี่จาน และหลุยส์กินไปได้สี่จาน แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเป้เก่งและเหมียวที่กินจำนวนจานเท่ากันและจะต้องเบียดเพื่อแย่งชิงอันดับหกครับ
คุณปุ๊กปิ๊กฮะ สาวน่ารักของเราเป็นไงฮะจานที่สอง เอ้ยเริ่มอิ่มแล้วนะฮะเริ่มอิ่มแล้วนะครับผมตอนนี้ครับท่านอื่นๆนะฮะต้องเร่งมือหน่อยแล้วนะครับเพราะตอนนี้คุณโป้ง กำลังจะขึ้นจานที่สิบ แล้วนะฮะคุณหลุยนะครับ คุณหลุยหมดห้าขึ้นจานที่หก อ่าพี่หลุยนะฮะเทคนิคของแกคือดีมากๆคือแกจัดสรรไข่กับข้าวให้พอดีคำมากๆ
พิธีกรบอกว่าเราทานเท่านี้คนอื่นทานเท่ากับเรา มันเหมือนกับว่าทำให้เราต้องเร่งสปีด
วันนี้นะครับถือว่า พี่อ้วนมาพี่อ้วนมาฮะพี่อ้วนมา คุณเก่งฮะโอ้คุณเก่งนะคุณเก่งนะยังเวลาเอ่ยการกินจังหวะการกินของแกยังคงที่นะและแกดูไม่มีอาการเลยนะครับนายแพทย์ของเรานะฮะวันนี้สุดยอดมาก คุณเหมียวนะฮะจากลพบุรีนะครับ ก็ไม่แพ้กันนะคุณเหมียวนะ สุดยอดนะ อ่าเพราะว่าคุณเหมียวเนี่ยเคยมาซีซั่นที่แล้วด้วยรอบนี้นะเอาเอาผมว่ามีลุ้นติดหนึ่งในหกเหมือนกันนะคุณเหมียวนะฮะ ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกสิบนาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ มีผู้ที่กินจุเพียงแค่หกท่านเท่านั้นนะครับสำหรับกรุ๊ปดีใครจะได้เป็นผู้เข้ารอบไปนะฮะ และโอ้โหโอ้โหนายแพทย์ของเราฮะ นายแพทย์ของเราขึ้นจานที่ที่หก น่าสนใจมาก เอาเอาวันนี้ผมเชียร์เต็มที่ฮะเชียร์เต็มที่ นี่ฮะเหลือเวลาอีกประมาณแปดนาทีกูไม่หยุดเหมือนกันพี่เป้ไม่มีนะฮะคุณปุ๊กปิ๊กนะ ขึ้นจานที่สามนะครับ โอ้โห เรามาไล่สกอร์ของแต่ละท่านนะฮะว่าใครนำโด่งนะครับ ตอนนี้นะครับโป้งนะครับนำโด่งมาอยู่ที่จานที่สิบเอ็ดครับเป็นที่หนึ่งครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะครับ นะฮะ แล้วตามมาด้วยคุณหลุยนะฮะกับจานที่เจ็ดที่กำลังกินอยู่นะฮะเป็นสตรีนะฮะเรียกน่าสนใจมากตามมาด้วยพี่อ้วนของเรานะฮะที่อยู่ในจานที่หก แต่สีหน้าเริ่มจะหกล้มแล้วนะฮะตอนนี้นะครับนี่ฮะพี่ยง นะฮะกับจานที่ หกนะฮะกำลังจะหมดจานที่หกนะฮะกำลังจะหมด เอาละครับและและอีกท่านหนึ่งนะฮะนายแพทย์ของเราอ่านายแพทย์อยู่ที่จานที่หกนะครับพี่เก่งนะครับรวมถึงพี่เป้ พี่เป้ก็จานที่หกเช่นกันฮะเหลือเวลานะครับไม่ถึงห้านาทีแล้วนะครับเออ เร่งได้เร่งมือนะครับตอนนี้เอาใจช่วยสุดๆผมว่ารอบนี้นะฮะสำหรับกรุ๊ปดีนี่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยกินได้เยอะแล้วกินได้ดีด้วยนะฮะสูสีที่ห้าหกจานเอา คุณเหมียวฮะคุณเหมียวยังมีลุ้นนะฮะคุณเหมียวนะ ยังมีลุ้นนะฮะจานที่ห้านะคุณเหมียวนะ เอานะเอานะเอานะครับ ตอนนี้นะครับพี่เก่งพี่เป้และพี่ยงนะครับสูสีกันมากอยู่ที่จานที่หกครับผมโอ้โห นี่ฮะพี่เป้ยังขมักเขม้นต่อการกินอยู่นะครับและดูไม่มีการผ่อนเลยแม้จะเหลือเวลาแค่ห้านาทีสุดท้าย
เป็นการแข่งที่เข้มข้นมากครับทำให้เรารู้สึกกดดันไปในตัวด้วยว่าเออเราจะทำได้ไหม
เวลายิ่งใกล้หมดก็ยิ่งลุ้นให้สุดใจว่าตั๋วหกใบสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบใครจะได้ไปครอบครองช่วงหน้า